สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกับสองสาวนอนนี่คือเก่าค่ะพี่น้อง คนเก่าคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมความแซ่บมื้อนี้ได้อีหยังสู่พี่น้องกินวติค่ะมื้อนี้ได้ยำรวมมิตรพี่น้องใส่ปลาหมึกแน่ใส่ฮอทดอกแน่เนาะ ใส่ เอิ้นหยังก็ล่ะ ใส่อ่ะปูอัดค่ะพี่น้องผักเฮาก็สิ <coughs> มีเรดีชมีอ่าปาปริก้า ผักโหระพาพี่น้องมีแตงกวามามากิน อืม แซ่บค่ะ โหระพา เขาได้เก็บกินอยู่พี่น้องแต่ว่ามันสิมันหนาว ช่วงนี้เยอรมันหนาวค่ะหนาวลง อยู่ที่ สิบกว่าองศา ตื่นน้ำมื้อเช้ามาหาหกองศาค่ะ ยำวุ้นเส้นรวมมิตรพี่น้อง อืม อืม แซ่บค่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยง กินหยังตรวจจ้าพี่น้องเฮ็ดงานจะไม่แห้ง หนาวแบบกระทันหัน <laughs> พี่นี่หนาวไว้พี่น้อง หนาวเร็ว กินหลักกะแลน้ำรถคือเก่าพี่น้อง ฝากให้กำลังใจสาวนั่นเด้อพี่น้องส่องให้หน่อย <coughs> ทำด้วยใจรักค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องบ่เผ็ดกับบ่แซ่บคือว่าเนาะ เราต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบเนาะ <coughs> มาเบิ่งว่าเธอหนาสามารถสิพาเฮ็ดหยังกินหยังไปเที่ยวหยังพี่น้องจังใดก็ขอบคุณมากค่ะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจกันไปโดนๆค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย